สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับผม Max Fishing นะครับวันนี้เราจะมา ที่ เขาเรียกอะไรอะ ทางไปเขาพายดำนะครับขนอม-สิชล วันนี้เราจะมาใช้ เหยื่อจิก หมึกนะครับ สีเขียวเรามาจิกหมึกริมฝั่งหมึก หอม จะใช้เป็น 2.5 นะครับ ขนาด 2.5 สายเอ็นก็ประมาณ 0.8 สายเอ็น 0.8 แล้วก็คันเบ็ดนี่ก็ 40 นะครับ ขนาดพอดีอยู่ครับ พอดีกับตกหมึก โอเค ใครอยากรู้ไม่ได้ ได้ไม่ได้หรือยังไงเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลย ไปเดี๋ยวไปดูคลิปเต็ม โอเคครับเดี๋ยวไปลองดูกันเลย ผมก็ยังไม่เคยจิกนะครับอันนี้ฝนลงด้วยทุกคน น่ากลัวมากเดินเดินดีนะ มันลื่นนะครับ ลื่นมาก จิกหมึกริมฝั่ง มันจะอยู่แนวหินนะครับหมึกจะอยู่แนวหินกับอยู่แนวปะการังนะครับ เดี๋ยวเรามาจิกกันเลย ขออยู่บนนี้ครับ ให้เหยื่อจมนะฮะ เดี๋ยวผมต้องปล่อย น้ำนิ่งสวยมากวันนี้ทุกคน ถ้ามีตัวก็ประมาณไม้เดียวสองไม้ก็ น่าจะได้อยู่ครับ หมึกมันจะไวมากครับหมึกตาไวมากประมาณ10 เมตรก็เห็นแล้วครับ ถ้ามีตัว หมุนกลอเรื่อยๆครับ แล้วก็ยกคันประมาณ 2-3 ที ช่วงนี้ผมไม่รู้นะครับว่าหมึกมันจะขึ้นไหม มันจะมีตัวไหมช่วงนี้ หมึกมันจะหากินตามถ้าหมึกเขาเรียกหมึก หมึกอะไรนะ หมึกชายฝั่ง หมึกหอม มันจะหากินตามแนวปะการังนะทุกคน หากินแนวปะการังแนวหิน เฮ้ยปลาบอกว่ะ นั่นเราปลาบอก ยังไม่มีตัวนะครับ ตัวนี้ตัวยังไม่มี ไป เดินเรื่อยๆครับ อึ๊บ นี่แหละครับแนวหิน <laughs> น้ำใสกิ๊กเลยแนวหิน แนวหินแนวหิน ตรงนี้น่าจะเป็นพวกปลาเก๋าทุกคน <coughs> อันนี้เราจะลากมา ลากอย่างเดียวนะครับ กลัวมันติดปะการัง
ร้อย
โอเคครับทุกคน เราจะเปลี่ยนเหยื่อกันบ้าง เปลี่ยนเหยื่อนะครับ เป็นเหยื่อจิก จิกริมหาด วันนี้น่าจะได้ตัวยากนะครับ อันนี้ก็จิกเหมือนตกหมึกเลยครับทุกคน
เดี๋ยวติ๊กอะ ไปหาไม่ได้เลย ไม่ดี ไม่ตาย หาไม่ได้ ไปหาตัว
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ไม่ได้ตัวครับ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Max Fishing ด้วยครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย